ค่ะ ครูจะมาเฉลย การบ้านที่สามนะคะ เรื่องค่าประจำหลัก แล้วก็การเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปกระจายนะคะ ก็ ดูจากข้อสองนะคะ ก็เริ่มจากตัวแรกเลขสี่นะ อยู่ในหลักเท่าไหร่ หลักสิบนะคะ ค่าประจำหลักมันก็คือสี่ คูณกับสิบค่ะ บวกกับตัวถัดไปค่ะ ก็คือห้า ห้าอยู่ในหลักหน่วยก็คือห้าคูณหนึ่งนะคะ บวกในหลักถัดไปก็คือทศนิยม คือเลขศูนย์ก็คือเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบค่ะ เศษหนึ่งส่วนสิบนะ ต่อไปตัวถัดไปคือเลขสองค่ะ เลขสองก็เป็นอยู่ใน หลักทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะ ก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนะคะ แล้วก็บวกกับตัวสุดท้ายคือเลขหนึ่ง เป็นทศอยู่ในตำแหน่งคือ ทศนิยม ตำแหน่งที่สามนะคะ ก็คือคูณกับหนึ่ง ส่วนด้วยสิบยกกำลังสามนะคะ อันนี้คือข้อสอง ต่อไปนะคะ ข้อสามค่ะ เริ่มจากหนึ่งตัวแรก มีค่าเป็นสิบเนาะ ก็คูณด้วย หนึ่งคูณด้วยสิบ ต่อไปหลักที่สองก็คือเลขศูนย์ค่ะ ก็คูณด้วย หนึ่ง ครูเขียนไปเลยนะ ครูเขียนไปเร็วๆเลยนะคะ ตัวถัดไปนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือเลขสองนะ คูณกับหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามก็คือ หนึ่งส่วนสิบยกกำลังยกกำลังสามก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เลขหนึ่งตัวแรกอยู่ในหลักร้อยก็คูณด้วยสิบยกกำลัง สองนะคะ บวกกับบวกกับเลขสองตัวถัดไปนะ สองตัวถัดไปอยู่ในตำแหน่ง อยู่ในหลักสิบนะคะ ก็คือคูณด้วยสิบ แล้วก็แปดอยู่ในหลักหน่วยก็คูณด้วยหนึ่งนะคะ ต่อไปไปดูทศนิยมตัวแรกกันเลย หลังจุดคือทศนิยมตัวแรกก็คือเลขสองเนาะ สองก็คูณด้วยหนึ่งส่วนสิบนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง และบวกกับสามก็คูณด้วยหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ เริ่มจากตัวแรกก็คือห้านะคะ ห้าคูณด้วย อยู่ในหลักร้อยนะก็คูณด้วยสิบยกกำลังสองบวกกับศูนย์คูณด้วย อ่า สิบนะคะ แล้วก็บวกกับสองคูณด้วยหนึ่งนะคะ ต่อไปไปดูตัวเลขหลังจุดนะ ตัวแรกคือเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะ ก็คือหนึ่งคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบนะคะ บวกกับศูนย์คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง และตัวสุดท้ายนะคะ อยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่สองเนาะ เอ้ย ตำแหน่งที่สามนะคะ ก็คือสองคูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสองค่ะ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปทศนิยมนะคะ แล้วข้อสองเลยเนาะ สี่คูณสิบยกกำลังสามเนี่ย ยกกำลังสามมีค่า สิบ ยกกำลังสามมีค่าพัน เพราะนั้นต้องเป็นสี่ไว้ก่อน สี่พัน ทีนี้หลักร้อยไม่มีคือสิบยกกำลังสองไม่มี ถูกไหม สิบ ต่อไปหลักสิบมีก็คือเลขสอง และหลักหน่วยไม่มีนะคะ ก็ไปทศนิยมเลย ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขห้า ตำแหน่งที่สองคือเลขเก้า และตำแหน่งที่สามคือเลขเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ ห้าคูณสิบกำลังสองก็คือห้าร้อยค่ะ ห้าร้อยหกสิบค่ะ หกสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เก้าค่ะ เพราะว่าหนึ่งส่วนสิบกำลังสองไม่มี ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่สองไม่มีนะคะ ต่อไปเป็นทศนิยมหมดเลย ว่านั้นก็คือ ศูนย์จุดห้า นะ หนึ่งคูณสิบกำลังหนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เจ็ดคูณสิบก็คือหลักหน่วยเนาะ เอ้ย หลักสิบก็คือเจ็ดสิบ หลักหน่วยไม่มีนะคะ มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งไม่มีค่ะ ไปตำแหน่งที่สองเลยนะคะ อ๋อมีค่ะ ขอโทษด้วย โอ้มองไม่เห็นนะ มันสลับตัวกันอยู่ ต้องดูดีๆนะคะลูก อ่ะ ตำทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง มันจะคูณกับหนึ่งส่วนสิบ เพราะนั้นก็คือตรงนี้ก็คืออันนี้ ก็คือเลขสาม แล้วตามด้วยตัวนี้ ก็คือเลขเก้า แล้วตามด้วยตัวนี้ ทศนิยมตำแหน่งที่สามนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ อ่า ดูดีๆเนาะ มันสลับกันไหม ก็เริ่มจากตัวนี้เลย สิบกำลังสองก็คืออยู่ในหลักร้อยก็มีค่าห้าร้อยค่ะ หลักสิบก็คือเจ็ดสิบ หลักหน่วยไม่มีใส่ศูนย์ค่ะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งมีค่ะ ก็คือตัวนี้เนาะ ก็คือเลขหนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองมีไหม ตำแหน่งที่สองก็คือเลข สามนะคะ และตำแหน่งที่สาม หนึ่งคูณสิบกำลังสามไม่มี หนึ่งคูณสิบกำลังสี่ไม่มี ก็ไปตัวถัดไปเลยค่ะ ก็คือตัวนี้ หนึ่งคูณสิบกำลังห้า อ่า เดี๋ยวครูเขียนก่อนนะ อันไหนไม่มีก็เขียน ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองมี ตำแหน่งที่สามไม่มี ตำแหน่งที่สี่ไม่มี ตำแหน่งที่ห้ามีค่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้อที่สอง นักเรียนพอเข้าใจไหมเอ่ย ต่อไปข้อที่สามนะคะ จงหาค่าประจำหลักและค่าโดดของเลขในแต่ละจำนวนที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่งตัวนี้ถูกไหม สามเจ็ดหนึ่งจุดสี่สองห้า เขาบอกว่าเลขสองมีค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่ลูกเลขสอง มีค่าประจำหลักเป็นหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง เพราะมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และสองตัวนี้จึงมีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ตรงนี้มาจากไหน มันก็คือการเอาสองคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเอง ก็เลยได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ ต่อไปเลขห้า เลขห้า เลขห้าอยู่ในหลักหน่วยนะ อยู่ในหลักหน่วยก็คือ อ๋อ มันทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยมสามตำแหน่งนะ ครูพูดผิด ก็จะกลายเป็นหนึ่ง มันอยู่ในหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสาม ถูกไหม หนึ่งส่วนสิบยกกำลัง ขอดูหน่อยนะคะ หนึ่งคูณสิบยกกำลังสามนะคะ มันเลยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นห้าเลยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ต่อไปสี่ สี่อยู่ในหลักอะไรคะเนี่ย อยู่ในหลักทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งตำแหน่งก็คือหนึ่งส่วนสิบค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นสี่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ โอเคนะ ต่อไปไปดูสอง ข้อสองนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่เจ็ดสาม นะ เลขหนึ่งตัวแรกเลย มีค่าประจำหลักมันอยู่ในหลักร้อย มันเลยมีค่าประจำหลักคืออะไร คืออะไรลูก หลักร้อย หลักร้อย ก็คือสิบยกกำลัง สอง ถูกไหม ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย เพราะนั้น หนึ่ง ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะ มันก็มาจาก หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย อยู่ดี ต่อไปตัวที่สองก็คือ สอง ค่ะ สอง อยู่ในตรงนี้ ตรงนี้นะ สอง ตรงนี้ สอง อยู่ในหลักสิบ เพราะนั้นมันก็คือมีค่าประจำหลักเป็น สิบ ค่ะ ก็เลยเท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมีค่าเป็น ยี่สิบ ค่ะ ต่อไป ห้า ค่ะ อยู่ในหลักหน่วยนะ ก็คือ หนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ หลักต่อไปคือเลข สี่ ค่ะ ทศนิยมถึงหนึ่งตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าเป็น หนึ่ง ส่วน สิบ ก็เลยเท่ากับอะไรคะ สี่ ส่วน สิบ ค่ะ สี่ ส่วน สิบ นะ สี่ ส่วน สิบ สี่ ส่วน สิบ นะคะ หรือค่าของมันก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะคะ ต่อไป เจ็ด ค่ะ เจ็ด มีค่าประจำหลักเป็น เป็นอะไรคะเนี่ย หนึ่ง ส่วน สิบ ยกกำลัง สอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ต่อไปดูนะคะ เพราะนั้น เจ็ด มีค่าเท่าไหร่คะ ก็จะกลายเป็น เจ็ด ส่วน สิบ ยกกำลัง สอง ก็เลยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ การเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ ก็จะมีข้อที่หนึ่งเนาะ จงเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับลงในช่องว่าง เพื่อทำให้ประโยคเป็นจริงนะคะ ก็เริ่มจากข้อหนึ่งเลย ศูนย์จุดสี่ห้า อันนี้มันทำไมกัน ข้อหนึ่งมันทำไมกัน ดูดีๆ มันเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่สอง หนึ่งจุดศูนย์สอง กับ หนึ่งจุดสอง เครื่องหมายอะไรดี เครื่องหมายน้อยกว่าจ้า ต่อไป สิบสามจุดสองหนึ่งห้า กับ สิบสามจุดสอง อันนี้เครื่องหมายน้อยกว่านะจ๊ะ ต่อไปข้อสี่ สิบจุดสี่เจ็ดสาม กับ สิบจุดสี่เจ็ดสาม นั้นเครื่องหมายเท่ากับจ้า ต่อไปข้อห้า ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่ง เครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไป สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งห้า กับ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งสี่ ก็เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อไป สิบเก้าจุด อันนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไป อันนี้ก็น้อยกว่าจ้ะ อ่า อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ก็คือทศนิยม สี่ตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็สี่ตำแหน่งเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเท่ากันค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ ห้าคูณหนึ่งส่วนสิบกำลังสาม สิบยกกำลังสามเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง อันนี้มีค่า อืม อันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เร็วนักเรียนช่วยครูคิดหน่อย ข้อสิบอะค่ะลูกมันเท่ากันไหม อันนี้น้อยกว่านะคะ นักเรียนลองเช็คตัวเองนะว่าทำถูกไหมผิดไหมหรือว่ามีข้อตรงไหนที่มันไม่ใช่นะ ทักทักมาถามกันได้นะ ต่อไปจงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมากนะ ครูขอเขียนตัวเลขไว้บนข้างบนเลยนะคะ น้อยไปมากก็เริ่มจาก เอ่อ ครูขอดูเลยนะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดจุด อ่ะ อันนี้น้อยสุดเลย ตัวนี้น้อยสุดนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง สิบสาม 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 น้อยสุดก็ต้องเป็นตัวนี้นะ ต่อไป สิบสาม สอง สี่ หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง สี่ ตัวนี้ตัวที่สอง แล้วตัวนี้ตัวที่สามนะคะ ต่อไปข้อสาม ติดลบ ยังไงก็ต้องมีมากค่าน้อยกว่าที่เป็นบวกนะ แต่ดูติดลบมากก็ยิ่งมีค่าน้อย เพราะนั้นอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งนะ มีค่าน้อย อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง แล้วก็อันนี้สามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ สี่ น้อยไปมากก็ดูที่เป็นลบก่อน ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ยิ่งค่าลบ ค่าลบยิ่งมีค่าตัวเลขเยอะ ยิ่งมีค่าน้อย อืม อันนี้น้อยที่สุด น้อยที่สุด น้อยที่สุด อันนี้อันที่หนึ่งมีค่าน้อยที่สุด น้อยอันที่สอง อันที่สาม แล้วก็อันที่สี่ ต่อไปข้อห้า ลบยิ่งมากยิ่งเยอะน้อย เพราะนั้น ไปโดนตลอด น้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ อันนี้ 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 โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับการบ้านหนึ่งนะ นักเรียนลองเช็คตัวเองว่ามีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ ถ้ามีก็ทักมาถามครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ